อยากให้รูปดีขึ้นมาแล้วได้ใหญ่เด้อเพราะว่าเวทีมันสูงมันเงือกไปเงือกมามันจะบ่แล้วจักเทียเอ่อกติกาของเราถ่ายขึ้นมาเลยอยากให้มองนี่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 มองนั่นมองนั่นมองนั่นก็ถ่ายโลดเอออยากจับมองนั่นมองนี่มองนั่นมองนี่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  พวกไฟเป็นอ่าเป็นใครเพี้ยงที่บอกใครเพี้ยงขิ้งมาไหนอยากจับมองนี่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 ก็จับไปเอออยากจับมองนั่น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 ก็จับไป อยากไปมองนี่ก็ไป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  โอ้ย แต่คือวิ่งมองมองแล้วเป็นยังไงก็เป็นสั้น ขอบพระคุณครับหนึ่งร้อยบาทให้กลับคืนไปหนึ่งร้อยล้านทุกกำลังใจวันนี้ดีใจมากมายเป็นไหนคุณพี่คือในกล่องบอตัวจริงคือในกล่องว่า มันเป็นยังไง มันเหมือนในกล้องไหม มันปากประแดกเหมือนในกล้องไหม เออลองเพลงอาจจะประมวลดอกแต่ว่าแต่บอกฮุงเสียบกันแล้วกันลา คนอุดรนี่บออยู่นี่คนอุดรนะ คนขอนแก่น ขอบพระคุณครับคนสารคาม คนลอยเอ็ด อ่ามาสี่ไก่เดียว ให้เราเอ็ดแมว วันนี้ดีใจมากมายครับผมยกทัพมาทั้งค่ายเพลงเลยศิลปินโตเกียวมิวสิกโปรเจกต์หนึ่งป้า เอฟ ซี โตเกียวตัวย่งเสือสีแดงใจไวของแท้ของจริงนะครับผมด้านหลังว่าไงครับด้านหลังเมาอย่างอ่ะ จักสีเมายังกินน้ำเปล่าวะสัน อ๋ออันนั้นเมาแล้วกำลังคนแก้วเล่นอยู่ คนแก้วเล่นอยู่ฝั่งนู้นบัตรอะไรครับนั่งนั่งในศาลาบัตร วี ไอ พี บ่ คือปูศาสตร์บัตรตึงหมาล่ำแต่คุณแม่ ป้าดเลี้ยงฮอนลูกไปล่ำคุณอ่ะป้าดพิเศษหลายเอาเพื่อนหลังเย่กล้องเจ้าไปยิ้มให้ ยิงแก้ว เอาอาจารย์นักดนตรีนะครับผมบอกอะไรอย่างห้างเดี๋ยวจะเพิ่งได้รับเงินพันอีกก่อนเอาหนึ่งบาทสองบาทเออบ่ครบบาทหนึ่งกับบ่ฮอดล้านบ่ฮอดแสนดีใจหลายสอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยนะพี่น้องฟังสอย นกแต่แต้บินข้ามปลายอ้อย นกแต่แต้บินข้ามปลายอ้อย ผู้ใดได้ผัวค่อยหน่อยมาทางนี้เด้อ น้อยก็สร้างแล้วน้อยแต่ว่ามันสับไปอยู่ อ้อ เบาหยอกเบามวนนะพี่น้องหน้าเวทีบ่บอกกับบ่ได้หัวบ่ได้ผัวกับบ่ได้เสื่องพี่น้องคนห้องมามวนมาซึมกับสนุกสนานน้ำกันหน้าเวทีเนาะเออรับเงินรับติปไปน้ำรองไปน้ำมันก็สิหลงขี้หลงอย่างเนาะมื้อนี้ศิลปินอันจากฟังผู้เสียงดีกับแต่หลังจากคอยดีละหลายอยู่เออวันนี้มาในนามผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์นักดนตรีไปกันเลย มีบลามีบลา